มเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 17:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานน้ำพระมหาสังในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ6 รอบและในโอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าขออภัยค่ะสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีประสูติเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2468 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามว่าสมเด็จพระเจ้าภาติกาเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมาจนถึงรัชกาลปัจจุบัน